งานเรียกว่าเป็นงาน ชื่อ Sounder Korat Music Fest 2024 นะครับ ซึ่งจัดโดย วัฒนธรรมจังหวัดนะครับร่วมกับเทศบาลนครราชสีมา แล้วก็ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ หน่วยงานในจังหวัดนครราชสีมานะครับ ได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมาครับ ซึ่งก็จะให้มีการจัดการ แสดงและการประกวดของ เยาวชนในจังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งก็มีหลากหลายนะครับ แล้วก็การแสดงนั้นก็เป็น 10 วัน 10 คืนเลย ครับตั้งแต่วันช่วงแรกๆนี่ก็จะเป็นการแสดงไม่ว่าจะเป็นเอาว่าโคราชมีการแสดงที่เป็น music อะไร ก็นำออกมาแสดงกันทั้งหมดเลย ส่วนวันนี้ก็เป็น ส่วนของการ cover dance ของเด็กๆ ซึ่ง ได้รับความนิยมมากนะครับ เด็กๆมาร่วมแข่งขัน cover dance เกือบ 30 ทีมนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะมีคนตามมาเชียร์เยอะแยะมากเลยนะฮะ